ยังคงอยู่ที่เรื่องของการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะครับ สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตจับมืออบจภูเก็ตและททท.เดินหน้ารถโชว์บุกกรุงโซลและปูซานเกาหลีใต้หวังดึงนักท่องเที่ยวกลับเกาะภูเก็ต นายอนุภาพเวชวณิชสนองรองนายกอบจภูเก็ตกล่าวถึงการทำรถโชว์ภายใต้โครงการ Amazing Phuket Roadshow to Korea เมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยได้มีการนำผู้ประกอบการท่องเที่ยวภูเก็ตจำนวน ยี่สิบ รายเข้าไปพบปะพูดคุยกับผู้ขายและบริษัทท่องเที่ยวชั้นนำของเกาหลี สี่สิบ รายเพื่อแนะนำสินค้าและบริการใหม่โดยทางสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตยังร่วมกับโรงเรียนสตรีภูเก็ตครับมีการคัดเลือกนักเรียนที่เรียนภาษาเกาหลีอีกสองคนเข้าร่วมงานด้วยเพื่อเป็นการแนะนำจังหวัดภูเก็ตเป็นภาษาเกาหลีนะครับสร้างความประทับใจให้กับผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างมากสำหรับกิจกรรมการเจรจาทางธุรกิจภาพรวมเนี่ยประสบความสำเร็จดีในงานมีผู้ประกอบการมาอัปเดตข้อมูลการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตหลังโควิด สิบเก้า คลี่คลายทำให้ได้รับทราบข้อมูลของผู้ประกอบการรายเดิมและรายใหม่ที่เพิ่มขึ้นเพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจของลูกค้าขณะเดียวกันนางจิรานีนางจิรานีภูลนายมผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานโซลเนี่ยก็ได้แจ้งข่าวดีว่าสายการบินจินแอร์และโคเรียแอร์จะบินเข้าภูเก็ตทุกวันเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนี้
สำหรับการท่องเที่ยวภูเก็ตในช่วงไตรมาสที่ สี่ ช่วงฤดูการท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวจากเกาหลีใต้เดินทางเข้าภูเก็ตเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งหมื่น คน มีการใช้จ่ายต่อคนต่อทริปประมาณ สองหมื่น บาท คาดว่าจะมีการจัดรถโชว์ที่ผ่านมานั้นจะสามารถที่จะกระตุ้นให้เกิดรายได้ในจังหวัดภูเก็ตไม่น้อยกว่า สองร้อย ล้านบาทค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยเป็นนักท่องเที่ยวที่อยู่ใน top five top สิบที่มาเที่ยวภูเก็ตตลอดแต่หลังจากโควิดนักท่องเที่ยวเกาหลีใต้ก็หายไป นักท่องเที่ยวเกาหลีใต้เนี่ยเขาเป็นคนคลั่งไคล้กีฬาชนิดหนึ่งคือกีฬากอล์ฟ ซึ่งก่อนหน้านี้ กีฬากอล์ฟที่ภูเก็ตเนี่ยถือว่าค่า green fee ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันแต่ปัจจุบันเนี่ย ค่า green fee สนามกอล์ฟที่ภูเก็ตเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ถูกมากซึ่งเป็นเรื่องที่ชาวเกาหลีใต้เขาก็รู้สึกยินดีเพราะว่าเวลาเขามาเนี่ยเขาชอบนอกจากพักผ่อนเที่ยวธรรมชาติแล้วเขาก็ชอบมาตีกอล์ฟด้วยซึ่งตอนนี้ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่แลกเปลี่ยนพูดคุยกันแล้วก็จะมี กลุ่มนักท่องเที่ยว คนรุ่นใหม่ของเกาหลีเนี่ยเขาก็จะมาลักษณะเป็นส่วนตัวและเขาไม่ได้มาลักษณะเป็นกรุ๊ปทัวร์แบบสมัยก่อนใช่